รุงรังมากเลยครับ พอดี ผมใช้สายอย่างเงี้ยแล้วรุงรังมากนะครับแล้วก็บางทีเกาะแล้วร่วงหัวนี่แทกกระแทกมั่งอะไรบ้างนะครับ ผม ก็เลย ไปเห็นตัวเก็บสายลมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมเห็นในช่องนะครับก็เห็นราคามันไม่แพงนะครับเอ่อ รวมส่งนะครับสี่ เมื่อกี้สี่ร้อย เอ่อห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทนะครับได้มา ก็ ตัวนี้น่าจะ ความยาว จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าสั่งมากี่เมตร ผมก็ลองเลยลองสั่งแบบนี้มาใช้ดู ว่ามันจะโอเคไหมครับเดี๋ยวผมก็จะเอามาติดตั้งตรงเนี้ยให้มันสูงหน่อยเวลาเก็บมันจะได้ง่ายนะครับ เขาก็จะมีของมาให้ประมาณนี้ นะครับ เนี่ย แล้วก็มีสายมาให้มีปืนฉีดมาให้อันด้วยนะครับแต่ปืนคงใช้งานได้ไม่นานอ่ะมันเป็นพลาสติกหมดเลยฮะ ตรงนี้ก็พลาสติก ก็อันนี้คงใช้งานไม่นานแต่อันนี้ก็แข็งแรงดีนะครับ ไอ้พวกนี้ก็แข็งแรงดีหัว copper ก็แข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ ก็มี มาประมาณนี้นะครับเขามีให้มาประมาณนี้ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวผมจะลองไปติดตั้งดูเลยผมจะวัดดูว่าสายถึงไหม นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะติดแทนตรงนี้เลยนะครับนะ ไป ผมจะยึดน็อตแค่ตัวเดียวพอ นี่ก็ อันนี้ออกก่อน ใครสนใจสว่านยี่สิบเอ็ดโวลต์ตัวนี้นะครับ ผมมีราคาโปรโมชั่นให้อยู่นะครับสนใจทักเข้ามาในเพจร้านส่วนตัวได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปสั่งผ่านลิงก์ที่ผมแชร์ไว้ให้ก็ได้นะครับส่วนในตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะปักไว้ปักลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้าไปเลือกดูเลือกชมกันได้ครับถ้าสนใจก็เข้าไปกดสั่งได้เลยไปติดตั้งกันต่อ นี่ผมก็จะไว้ตรงนี้เลย สูงหน่อยครับ และไม่เกะกะครับ ผมว่าจะประมาณนี้แต่ผมจะยึดน็อตแค่สองตัวพอผมว่าจะไม่ยึดเยอะหรอก นี่ครับ อยู่ไหน นี่เลย สายน่าจะถึงมั้ง ลองดู ผมว่าจะยึดแค่สองตัวนะครับ เล็งให้ตรงก่อน โอเค หาน็อตเศษนะครับผม โอ้แค่นี้ก็แน่นตึ๊บนะครับ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้เขาทำมาให้อย่างนี้นะครับง่ายดีครับ ก็จับเอาสวมเข้าไปเลยครับ นี่สวมเข้าไปล็อกได้เลยแล้วก็จะแถมน็อตมาให้นะครับนี่แถมน็อตมาให้ในนี้นะครับนี่ นี่ ปึ๊บ อันนี้ อ่ะ แน่นตึ๊บครับ แต่ก็แถมน็อตนี้มาสองตัวนะครับไม่รู้ว่าเขามาเผื่อไว้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมเอาไปใส่เผื่อไว้ดีกว่า ก็ไหนๆก็ให้มาแล้วจะมีรูข้างบนอีก อ่ะ เอ้า จริงๆอันนี้มันต้องอยู่ข้างอ๋ออย่างนี้ นี่แล้วใช้งานเสร็จปุ๊บเป่าปิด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 แล้วก็เสร็จก็กระชาก อ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสายกัน นี่ สายนี้ก็ลุงลังเลยครับ เอาออกไปก่อนเดี๋ยวไปใช้งานอย่างอื่น อ่า แล้วก็อันนี้ นี่อันนี้ก็เสียบเข้านี่ นี่ครับเขาทำให้เรียบร้อยนี่ ยกซ้ายยกขวาได้อันนี้เดี๋ยว นี่นี่ แจ๋วครับ เดี๋ยว cable tie รัดติดตรงนี้สักหน่อย เดี๋ยวผมไปหา cable tie ก่อน ได้ cable tie มาแล้วครับเดี๋ยวเราผมจะรัดเก็บตรงนี้สักนิดนึงครับ แต่ก็เผื่อไว้ให้เขาให้ตัวได้ด้วยครับ อ่า นี่เส้นหนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวผมมากันใกล้หน่อย นี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานของผมนะนี่โต๊ะทำงานเวลาผมซ่อมผมอะไรอย่างเงี้ย สายอันเนี้ย ราคามันไม่แพงนะครับแต่ว่า ผมว่ามันไม่เหมาะครับมันรุงรัง ผมก็ใช้มาสักคนใช้มาสักพักแล้วผมก็เลยไปเห็นแบบเนี้ย มันมีของแพงกว่านี้ก็มีนะครับแต่ผมก็เลยอยากจะมาลองใช้ดูก่อนว่ามันมันดีหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ ผมว่าดูจากเนื้องานดูจากอะไรก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งสมกับราคา ถ้าใครสนใจนะครับเนี่ยใครสนใจ นะครับติดเขามีของแถมมาให้นะก็คุ้มกับราคาเขาแหละครับ ราคาห้าร้อยกว่าบาทรวมส่งนะ เนี่ยเขาก็ทำให้อย่างดี ก็ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ ผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็คลิกเข้าไปเลือกดูนะครับสั่งไม่สั่งก็ไม่เป็นไรครับเข้าไปคลิกเลือกดูก่อน นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ตัวแทนเขาขายหรอกเผื่อใครก็อยากหาซื้อนะครับเผื่อท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี อยากซื้อก็ ผมขึ้นลิงก์ให้เข้าไปหาง่ายๆเลยจะได้ไม่ต้องไปค้นหากันว่าพิมพ์ว่าอะไรนะโอเคนะเดี๋ยวผมมาลองดูกัน อ่า อ่า เราเวลาเราจะเก็บเวลาจะเก็บนะเพราะว่าให้กระชาก ทีหนึ่งเวลาจะใช้ อ่านี่ครับ ผมก็จะลองดู อันนี้ก็ให้มาทำไมไม่รู้อ๋อให้สวมมือจับ นี่ครับ นี่ก็ให้สวม เออเข้าท่านะครับ ยังไม่ได้เปิดลมครับ ลมจะหมดด้วยเดี๋ยวปั๊มลมก่อน นี่นะครับ ว่าผมจะ มาเป่าอะไรตรงนี้ โอ้สายได้ไกลนะครับเนี่ย โอ้ ไกลมากครับ นี่ครับ เราจะเป่า มานั่งทำงานแถวนี้นะครับ เป่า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 เราจะเก็บนะครับจะได้ไม่ต้องม้วนนะครับ ดึงหนึ่งที ตึ๊กแล้วก็ปล่อยกลับได้เลยครับ นี่ แล้วเราจะใช้ตรงนี้ก็กระชากอีกทีนะ นี่ ลมอยู่เท่าไหร่เนี่ยทำไมแรงลมไม่แรงอ๋อลมน้อย แต่ปืนผมมันไม่ค่อยแรงด้วย เนี่ยครับ ก็โอเคนะ หรือว่า ประหยัดพื้นที่ประหยัดเนื้อที่ใช้สอยแต่อันนี้ก็แถมมา ก็แถมก็ เดี๋ยวลองใช้ดู ใช้ได้แค่ระดับหนึ่งครับเพราะมันเป็นพลาสติกหมดเลยหัวต่อเป็นอะไรเป็นพลาสติกหมดเลย ก็คงอายุการใช้งานมาก็คงไม่ได้นานอ่ะ นี่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันนี้ดู อ่า ผมสมมติว่าผมเลิกงานแล้ว ผม เป่าเสร็จแล้วผมจะเก็บใช่ไหมผมก็กระชากหนึ่งที เก็บ นี่เป็นไงครับก็ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าก็ใช้ได้ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับใครสนใจนี่นะครับนะ ใครสนใจก็จะสั่งซื้อก็เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ ผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านขวามือคลิกเข้าไปเลยคลิกเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเคนะครับใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าคลิปแบบนี้แล้วเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับจะได้มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับมีอะไรจะได้มาแบ่งปันกันนะครับสวัสดีครับ